สวัสดีค่ะ เรามาพบกับช่อง Go on Tour อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ภูตะลึงคาเฟ่ค่ะ นี่คือเส้นทางการเดินเข้าคาเฟ่ภูตะลึงนะคะ เป็นไงคะทุกคน วิวข้างนอกก็สวยขนาดนี้แล้วนะคะ ด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ด้านซ้ายมือจะเป็นคาเฟ่ภูตะลึงนะคะ ด้านหลังของคาเฟ่จะเป็นวิวภูเขาจังหวัดนครนายกนะคะ สวยมากเลย วันนี้เมฆก็สวยมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะขับรถไปจอดก่อนเนาะ แล้วจะพาทุกคนไปทัวร์คาเฟ่ภูตะลึงค่ะ มีตุ๊กตาด้วยนะคะทุกคน ที่จอดรถค่อนข้างกว้างนะคะ เดี๋ยวเราไปจอดรถกันก่อนเนาะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Go on Tour อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ภูตะลึงนะคะ จังหวัดนครนายกนะคะ เดี๋ยวได้ดูบริเวณรอบๆคาเฟ่นะคะ อันนี้เป็นด้านหน้าของคาเฟ่ค่ะ ใหญ่มาก ด้านขวามือจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ บ่อน้ำ อันนั้นจะเป็นห่าน ห่านแหละ ดูรอบๆสวยมาก ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนของคาเฟ่กัน อันนั้นลานจอดรถที่เราจอดกันนะคะ นี่คือทางขึ้นคาเฟ่
เฮ้ย
ออกกำลังกายหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่กลับ
ออกกำลังกายหน่อยค่ะ ขึ้นไป เผาผลาญก่อนที่จะไปหาอะไรกินกันข้างบน อันนี้ตัวการ์ตูน เหมือนคนถ่ายไหม ตัวใหญ่เหมือนคนถ่ายไหม ออกเลย
อันนี้รุ้งก็เดินขึ้นมาข้างบนหน้าคาเฟ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน วิวสวยไหมที่ถ่ายให้ดู วิวภูเขาก้อนเมฆข้างหน้าเป็นบ่อน้ำเนาะ คือวิวสวยมาก มองไปตรงไหนก็สวย วิวดีมากเลยค่ะ คาเฟ่ภูตะลึง
บริเวณหน้าร้าน คนเยอะมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันแล้วเราไปสั่งกาแฟกันปะ
ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในร้านแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราหาเมนูกันก่อน เมนูเครื่องดื่ม อันนี้หน้าเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ของทางร้าน อันนี้บริเวณในร้านนะคะ นี่ไงเราเจอเมนูแล้ว เดี๋ยวเราหาเมนูน้ำก่อนเนาะว่าเราจะสั่งอะไรแล้วก็เดี๋ยวจดใส่กระดาษ ให้กับทาง พนักงานนะคะ คิดนานหน่อย อันนี้คือบริเวณในร้านนะคะ ภาพเมื่อกี้ค่อนข้างมืดนิดนึง เดี๋ยวถ่ายใหม่
อันนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ สั่งน้ำผึ้งมะนาว เดี๋ยวมาลองชิมกัน น้ำผึ้งมะนาวก็ใช้ได้เลยค่ะ หวาน หวาน เขาเรียกอะไรอะ หวานน้ำผึ้ง นะคะ เดี๋ยวทุกคนดู สีของน้ำ อันนี้ภูตะลึงคาเฟ่ กินน้ำผึ้งมะนาวให้หวานๆเหมือนหน้า ไปค่ะ เมนูอื่นก็มีหลายๆอย่างเลยนะคะ สามารถเลือกในร้านได้เลยว่าแต่ละคนชอบอะไร มีทั้งชาทั้งกาแฟ อันนี้คือทานชามาแล้วก็เลย ทานน้ำผึ้งมะนาวแทน แล้วก็ทางร้านนะคะของภูตะลึงนะมันมี อาหารด้วยนะคะ แต่พอดีว่าวันนี้มันเป็นวันหยุด คนค่อนข้างเยอะคิวค่อนข้างนานนิดนึง เขาก็มีอาหารหลากหลายเลย เนี่ยดูบรรยากาศที่มีคนจะเยอะ เพราะว่าเป็นเสาร์อาทิตย์
อันนี้วิวด้านหลังคาเฟ่นะคะ วิวสวยๆ วิวภูเขาค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามช่อง Go on Tour ของเราด้วยนะคะ กับภาพบรรยากาศสวยๆด้านหลัง วิวภูเขา ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย